ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่นะคะที่หลายๆคนเนี่ยให้การจับตามองมากๆเลยสำหรับคู่ของสาวมารีเบอร์เนอร์แล้วก็หนุ่มพิชญ์กาไชยนั่นเองค่ะก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่บรรดาแฟนคลับของทั้งคู่เนี่ยได้แต่คอยลุ้นนะคะว่าจะให้เป็นคู่จริงแล้วก็คอยตามสืบกันเป็นนักสืบโคนันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคู่ของสาวมารีเบอร์เนอร์แล้วก็หนุ่มพิชญ์กาไชยค่ะหลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยได้มีการโพสต์รูปหรือว่าสตอรี่นะคะในสถานที่ที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันหรือว่าเป็นมุมใกล้ๆกันค่ะทำให้แฟนคลับเนี่ยต่างลุ้นกันจนตัวโก่งเลยว่าเอ๊ะทั้งคู่เนี่ยคบกันจริงหรือเปล่าค่ะโดยล่าสุดนะคะทางพิธีกรฝีปากกล้าแล้วก็มากความสามารถอย่างมดดำแล้วก็หนุ่มกรรชัยเนี่ยก็ได้ออกมาพูดคอนเฟิร์มแล้วนะคะว่าทั้งสาวมารีแล้วก็หนุ่มพิชญ์เนี่ยคบกันอยู่จริงๆไม่มีจกตาแน่นอนค่ะแล้วก็มีการอ้างอิงด้วยว่าหนุ่มพิชญ์เนี่ยได้มีการออกมาพูดเองบอกเองเลยว่าคบกันอยู่แล้วก็เป็นเรื่องจริงค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็เรียกได้ว่ามีกระแสข่าวเนี่ยค่อนข้างดังเลยหลังจากที่มีเพจดังอย่างเจ๊มอย108เนี่ยออกมาโพสต์รูปนะคะที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยได้เอะใจค่ะหลังจากที่มีลูกเพจเนี่ยได้ทำการสงสัยแล้วก็บอกว่าเจ๊มอยเห็นมีข่าวบอกว่ามารีกับพีทเนี่ยคบกันอยู่เนี่ยจริงหรือเปล่าเพราะว่าถ้าสังเกตเนี่ยลงสตอรี่ใกล้ๆกันหรือว่าเป็นมุมใกล้เคียงกันตลอดเลยซึ่งก็ทำให้แฟนคลับหลายคนนะคะหรือว่าแฟนเพจเนี่ยต่างก็พากันเอ๊ะอ๋อกันเลยทีเดียวค่ะแล้วก็สำหรับสาวมารีนะคะถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปแล้วเมื่อช่วงกลางปีที่แล้วก็ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยเธอเนี่ยได้ทำการคบกับหนุ่มกันนภัทรนะคะซึ่งเป็นนักร้องเดอะสตาร์ที่เราทุกคนรู้จักกันดีค่ะแล้วก็มีการเลิกลากันไปในปีที่ผ่านมาแล้วค่ะส่วน ทางด้านของหนุ่มพิชญ์กาไชยเนี่ยก็เคยคบกับสาวยามมาธิรานะคะซึ่งเป็นนักแสดงของช่อง3ก่อนที่จะเลิกกันนะคะในเวลาที่ต้องเรียกได้ว่าไทม์ไลน์เนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกันซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็เจ็บช้ำน้ำใจแล้วก็ hurt กันหนักเลยทีเดียวค่ะยังไงเนี่ยก็คงจะต้องรอติดตามดูกันก่อนนะคะว่าเจ้าตัวเนี่ยจะออกมาพูดหรือว่ามาเปิดเผยกันว่ายังไงนะคะว่าจริงๆแล้วนะคบกันจริงหรือเปล่าแล้วก็คอนเฟิร์ม 100% หรือเปล่าว่ากำลังคบกันอยู่นะคะจะได้ทำให้เหล่าบรรดานักสืบโคนันแล้วก็แฟนคลับเนี่ยไม่คาใจกันอีกต่อไปค่ะ
ถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของเรา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ